ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภาพยนตร์แอนิเมชันมีครบรสหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นแนวตลก ผจญภัย แอคชั่น หรือแฟนตาซี โดยจะเล่าเรื่องราวสนุกๆ ผ่านตัวละครที่มีคาแรคเตอร์น่ารักโดดเด่นเฉพาะตัว มาพร้อมเพลงประกอบที่ติดหูคนฟัง สิ่งที่ภาพยนตร์แอนิเมชันเหล่านี้มักมอบให้ผู้ชมก็คือ ข้อคิดและกำลังใจดีๆ ในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัย ภาพยนตร์แอนิเมชันก็ยังคงเป็นสื่อบันเทิงที่ครองใจผู้ชมมาอย่างยาวนาน เรื่องราวของชีวิต การต่อสู้ ฮีโร่ วายร้าย กังฟู ความรัก ความฝันและจินตนาการ ถูกนำมาเรียงร้อยเรื่องราว ผ่านภาพเคลื่อนไหวสีสันสวยงาม กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเยี่ยมที่น่าดูน่าติดตาม วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าภาพยนตร์แอนิเมชันโคตรดีที่พวกเราไม่ควรพลาด จะมีเรื่องอะไรบ้าง เรามาโบ๊ะบ๊ะกันเลยครับ อัพ ปู่ซ่าบ้าพลัง อัพเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน feel good เรื่องเยี่ยม จากค่าย ZAX Studio Up เป็นแอนิเมชันที่ใช้ทุนสร้างสูงถึง 175 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่สามารถโกยเงินกลับคืนมาได้ถึง 735 ล้านเหรียญสหรัฐ แถมยังเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเอามากๆ สามารถโกยรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมได้อีก อัพปู่ซ่าบ้าพลังจะเล่าเรื่องราวของคุณปู่วัยขาสั่นอายุใกล้ 80 ที่ออกเดินทางข้ามทวีปตามล่าหาฝันกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าตื่นเต้น คุณปู่ต้องพบกับเหล่าวายร้ายและการตามล่ามากมาย และแล้วคุณปู่สุดซ่าก็ได้ค้นพบตัวเองในที่สุดว่าชีวิตการผจญภัยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนแก่จริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้การผจญภัยในครั้งนี้เป็นเสมือนฝันร้ายที่ไม่อยากตื่นมาเจอเลยก็คือ รัสเซล ลูกเสือวัย 9 ขวบ นักผจญภัยที่เกิดมาพร้อมกับคำถามในทุกๆเรื่อง และเตรียมป่วนในทุกสถานการณ์ เรื่องราวของคุณปู่กับเด็กจอมซนจะเป็นเช่นไร คุณต้องตามไปดู เชร็ค เชรคภาพยนตร์แอนิเมชันในดวงใจของใครหลายคน ที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปสู่โลกของตัวละครในเทพนิยาย และการ์ตูนหลาย ๆ เรื่อง เชรคเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แอนิเมชันที่สร้างความแปลกใหม่ได้อย่างน่าจดจำ กับมหกรรมยำเทพนิยาย และหนังดังออกมาได้อย่างสุดฮา เชรคจะเล่าเรื่องราวของเชรคยักษ์ตัวเขียวผู้โมโหร้ายที่อาศัยในหนองน้ำอันแสนสงบสุขและสันโดษ แต่แล้วจู่ๆความสันโดษอันแสนมีค่าก็ถูกรบกวน โดยตัวละครของเทพนิยายที่เข้ามาบุกรุกสร้างความรำคาญให้เชค ไม่ว่าจะเป็นพวกหนูตาบอดที่มาอยู่ในอาหาร สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดหมาป่าตัวใหญ่ใจร้ายที่มานอนบนเตียง ลูกหมูสามตัวไร้ที่อยู่ และอีกหลายตัวละครที่ถูกลอร์ดฟาควาสขับไล่มา เชคตัดสินใจที่จะช่วยเหลือรักษาบ้านของเหล่าตัวละครเหล่านี้ เพราะเขาอยากได้หนองน้ำอันแสนสงบสุขคืนมา เชคจึงต้องต่อรองกับลอร์ดฟาควาสโดยการเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงฟีโอนาที่ถูกขังไว้บนปราสาทสูง โดยมีมังกรพ่นไฟเฝ้าอยู่ตลอดเวลา และนั่นทำให้เรื่องราวการผจญภัยของเจ้ายักษ์เขียวและเพื่อนสุดซี้ได้เริ่มต้นขึ้น ไอเอดเจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์ หลายคนคงเคยสัมผัสความสนุกสนานฮาและอบอุ่นหัวใจจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Ice Age ที่ออกฉายครั้งแรกในปี 2002 นี่ก็ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วนะเนี่ย Ice Age จะพาเราผจญภัยไปในยุคสมัยที่โลกปกคลุมด้วยแผ่นน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ บอกเล่าเรื่องราวของสัตว์หลากหลายชนิดที่ต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และมิตรภาพอันแสนประทับใจที่ก่อตัวขึ้น Ice Age จะเล่าเรื่องราวของมันนี่ แมมมอธที่บ่นขี้หงุดหงิด ซิด สล็อตจอมเพี้ยน และดิเอโก เสือเขี้ยวดาบจอมเจ้าเล่ห์ แม้ทั้งสามจะต่างสายพันธุ์และนิสัยต่างกันสุดขั้ว แต่พวกเขาต้องร่วมมือการเดินทางไปส่งเด็กทารกมนุษย์คืนให้กับครอบครัวท่ามกลางยุคน้ำแข็งที่โหดร้าย การผจญภัยครั้งนี้พาพวกเขาเผชิญทั้งสภาพภูมิประเทศอันเลวร้าย สัตว์ร้ายผู้หิวโหย มิตรภาพที่ผลิบาน และความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กังฟูแพนด้า จอมยุทธพลิกล็อกช็อกยุทธภพ กังฟูแพนด้าภาพยนตร์แอนิเมชันแนวกังฟูคอมเมดี้ที่ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากภาพยนตร์เรื่อง นักเตะเซี่ยวหลินยีของโจชิงฉือ ซึ่งพอทำออกมาแล้ว มันก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ดีจริงๆ ดีจนมี 4 ภาคแล้ว หลายคนที่ชอบแนวหนังกังฟูคอมเมดี้จะต้องรักหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอน กังฟูแพนด้าจะเล่าเรื่องราวของโป หมีแพนด้าตัวใหญ่ยักษ์ อ้วนกลม จอมซุ่มซ่าม และเป็นแฟนพันธุ์แท้กังฟู เมื่อโชคชะตาบันดาลให้โปกลายเป็นผู้ถูกเลือกตามคำพยากรณ์โบราณแบบส้มหล่น ให้เขากลายเป็นนักรบมังกร ความฝันของโปจึงกลายเป็นความจริง และโปก็ได้ก้าวเข้าสู่โลกของชาวยุทธเพื่อศึกษากังฟูภายใต้การสอนของชิฟู ปรมาจารย์กังฟู นักรบมังกรจอมซ่าได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เมกามาย จอมวายร้ายพิทักษ์โลก เมกามาย ภาพยนตร์แอนิเมชันคอมเมดี้ที่มีความฮา สนุก มัน กลมกล่อม และให้แง่คิดมากมาย เมกามายจะพาเราสนุกไปกับการเป็นวายร้ายที่สร้างความวุ่นวายต่างๆ นานาให้กับเมืองเมโทรซิตี้เพื่อเป็นวายร้ายที่สุดแสนจะน่ากลัว แม้ว่าด้านรายได้จะไม่ค่อยดีนัก ทำเงินไปเพียง 321 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่หลายๆ คนชื่นชอบและตกหลุมรักดูเพลินๆเลยล่ะ โดยเฉพาะเสียงพากย์ของสักกลินดาวร้ายเนี่ย ที่แกพากย์ได้เกินความคาดหมายจริงๆ เมกามายจะบอกเล่าเรื่องราวของเมกามาย วายร้ายอัจฉริยะประจำเมืองเมโทรซิตี้ที่ชอบสร้างความวุ่นวายด้วยสิ่งประดิษฐ์ของเขาอยู่เสมอ และนอกจากความวุ่นวายแล้ว เมกามายก็หาวิธีต่างๆ คอยเล่นงานเมโทรแมนฮีโร่ยอดมนุษย์ประจำเมือง และในที่สุดเมกามายก็กำจัดเมโทรแมนได้สำเร็จ ซึ่งการชนะครั้งนี้เป็นแผนของเมโทรแมนที่ต้องการวางมือเองแหละ สุดท้ายเมื่อเมกามายไม่มีคู่ต่อสู้ เขาก็เกิดอาการเบื่อหน่าย จนหาทางสร้างฮีโร่คนใหม่ขึ้นมาแทนที่เมโทรแมนเพื่อให้มาต่อสู้กับเขาอีกครั้ง และเรื่องราวสุดวายป่วงก็ได้เริ่มต้นขึ้น How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร How to Train Your Dragon ภาพยนตร์แอนิเมชันต่อสู้ผจญภัยคอมเมดี้และซาบซึ้ง ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านเด็กชายของเผ่าไวกิ้ง ที่มีชะตาต้องต่อสู้กับเหล่ามังกรพ่นไฟแหม่แค่พล็อตหนังก็น่าดูแล้ว แถมหนังเรื่องนี้ยังมีเรื่องของเผ่านักรบไวกิ้ง กับมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆโผล่ออกมาอีก เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่สนุกดูเพลิน ผู้ชมทั่วโลกต่างลงความเห็นว่ามันเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันน้ำดีอีกเรื่องของโลกเลยล่ะ How to Train Your Dragon จะเล่าเรื่องราวของฮิกคับไวกิ้งหนุ่มน้อยที่ใช้ชีวิตบนเกาะเบิร์ก ที่ซึ่งการต่อสู้กับมังกรคือวิถีชีวิตของผู้คนบนเกาะ ด้วยความคิดของฮิกคับที่ดูแปลกกว่าใครในเผ่าทำให้เขาไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากคนอื่นๆ ซึ่งนั่นรวมถึงพ่อของเขาที่เป็นหัวหน้าเผ่าด้วย และเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นก็ได้เกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่ฮิกคับต้องเข้าฝึกการต่อสู้กับมังกร เช่นเดียวกับไวกิ้งคนอื่นๆ ฮิกคับเห็นถึงโอกาสที่จะพิสูจน์เลือดนักสู้ของตัวเองเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่เมื่อเขาได้พบกับเขี้ยวกุด มังกรสีดำที่ดันกลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี้ โลกไวกิ้งของฮิกคับก็ได้เปลี่ยนไป การพิสูจน์ความกล้าหาญครั้งนี้กลับกลายเป็นโอกาสที่จะสร้างอนาคตใหม่ของชนเผ่าไวกิ้งทั้งหมด จนเผ่าไวกิ้งต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล Despicable Me มิสเตอร์แสบหลายเกินพิกัด Despicable Me ภาพยนตร์แอนิเมชันคอมเมดี้สุดฮาของค่าย Universal Studio ที่ทั้งสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูและสร้างรายได้อย่างล้นหลาม มันเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากแฟรนไชส์มินเนี่ยนที่เล่าการเป็นวายร้ายก่อความวุ่นวายออกมาได้สนุกมาก การไล่ล่าทำภารกิจอันสุดบ้าคลั่งในเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นมิติใหม่ๆของเหล่ามินเนี่ยนและกรู แน่นอนว่าการเดินทางของพวกจิ๋วสีเหลืองและบอสสุดร้ายกาจก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ ยังมีเส้นทางอีกแสนยาวไกลและโลกอีกทั้งใบที่พวกเขาจะต้องยึดครองมาให้จงได้ Despicable Me จะเล่าเรื่องราวของกรูจอมวายร้ายสุดโหดที่มีสมุนเป็นเจ้าพวกมินเนี่ยน พวกเขาร่วมกันทำภารกิจต่างๆ เพื่อเป็นสุดยอดวายร้ายและครอบครองโลกใบนี้ The Incredible รวมเหล่ายอดคนพิทักษ์โลก The Incredible ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวฮีโร่ต่อสู้สุดมัน ที่บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยของครอบครัวอดีตซูเปอร์ฮีโร่ที่ค้นพบแหล่งพลังที่แท้จริงของพวกเขาจากกันและกัน The Incredible เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ผู้ชมทั่วโลกชื่นชอบ และรอคอยการกลับมาของภาคต่อกันมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปี The Incredible จะบอกเล่าเรื่องราวของบ๊อบพาหรือมิสเตอร์ Incredible อดีตฮีโร่ผู้ทรงพลังอันดับหนึ่งที่ปราบเหล่าวายร้ายมาแล้วมากมาย แต่ 15 ปีให้หลัง การเป็นฮีโร่กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย บ๊อบและเฮเลนเมียรักของเขาที่เคยเป็นฮีโร่เหมือนกัน ก็ต้องใช้ชีวิตดังคนปกติทั่วไป กลายเป็นมนุษย์เงินเดือนที่สุดแสนจะน่าเบื่อ แต่แล้ววันหนึ่ง อดีตซูเปอร์ฮีโร่ก็พบโอกาสทำให้ฮีโร่กลับมาถูกกฎหมายอีกครั้ง เมื่อมีคนลึกลับติดต่อให้บ๊อบไปทำภารกิจลับที่เกาะแห่งหนึ่ง แต่มันดันกลายเป็นกับดักซะงั้น สุดท้ายครอบครัวก็ต้องตามไปช่วยเหลือด้วยพลังที่มี บัดนี้ด้วยชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพัน ครอบครัวอดีตซูเปอร์ฮีโร่จึงต้องประสานกันเป็นหนึ่งเดียว และค้นหาพลังพิเศษในครอบครัว Frozen ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ Frozen ภาพยนตร์แอนิเมชันสุดฮอต ดีกรีรางวัลออสการ์จากค่ายดิสนีย์ที่ทุกคนไม่ควรพลาด Frozen เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันน้ำดีที่มีถึง 2 ภาค สามารถทำเงินรวมกันไปได้ถึง 2,847 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทั่วโลกหลงรัก Frozen จะบอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรที่ถูกคำสาปให้ต้องตกอยู่ภายใต้ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บและโหดร้ายตลอดกาล เจ้าหญิงแอนนาสาวน้อยช่างฝัน จึงต้องร่วมมือกับคริสตอฟมนุษย์ภูเขาผู้กล้าหาญออกเดินทางผจญภัยครั้งใหญ่ เพื่อที่จะตามหาราชินีหิมะหรือเอลซ่าพี่สาวของเธอ พวกเขาต้องยุติคำสาปน้ำแข็งอันหนาวเหน็บที่ปกคลุมอาณาจักรแห่งนี้ให้จงได้ การผจญภัยสุดหฤโหดภายใต้สภาวะอากาศอันโหดร้ายดังเทือกเขาเอเวอเรสต์ การเผชิญหน้ากับสัตว์ในตำนาน เวทมนต์สุดมหัศจรรย์ และภัยอันตรายที่ถาโถมเข้ามาในทุกย่างก้าว เอลซ่า แอนนา คริสตอฟ และผองเพื่อนต้องฝ่าฟันเอาชนะทุกอย่างที่เข้ามาขัดขวาง และต้องปกป้องอาณาจักรจากการล่มสลาย Hotel Transylvania โรงแรมผีหนีไปพักหลอน Hotel Transylvania ภาพยนตร์แอนิเมชันป่วนมันฮาของ Netflix ที่ถูกอกถูกใจคนดูจนมีภาคต่อคลอดตามกันออกมาเรื่อยๆ ถ้านับรวมกันก็มีถึง 4 ภาคเลยล่ะครับ โดยบทที่ดี โดยงานภาพที่ยอดเยี่ยม Hotel Transylvania ก็จัดได้ว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่อง โคตรดีโคตรน่าติดตามเลยล่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม Hotel Transylvania ที่เหล่าผีทั้งหลายอาศัยอยู่ โดยไม่มีมนุษย์หน้าไหนกล้าเข้าไปรบกวน และในวันพิเศษวันหนึ่งแดรคูลาได้เชิญผี monster ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ทั้งแฟรงเกนสไตน์ มัมมี่ มนุษย์ล่องหน มนุษย์หมาป่า และอีกหลายๆ monster เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดครบ 118 ปีของมาวิส ลูกสาวคนเดียวของแดรคูลา งานเลี้ยงเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทุกอย่างกำลังจะพังลง เมื่อมนุษย์ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งบังเอิญเข้ามาในโรงแรม งานเลี้ยงสุดแสนจะวายป่วงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่แหละครับ10ภาพยนตร์แอนิเมชันโคตรดีที่พวกเราไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง แต่ละเรื่องนี่มีความสนุก มันฮาให้ข้อคิดสอนใจ และมีจุดเด่นหรือแนวทางของตัวเองอย่างชัดเจน บางเรื่องสร้างมาเป็น 20 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังติดตราตรึงใจผู้ชมอยู่จนเป็นตำนาน และมีภาคต่อรัวๆออกมาไม่ขาดสาย แถมยังโกยเงินได้อย่างล้นหลาม เรียกได้ว่า 10 ภาพยนตร์แอนิเมชันที่เรากล่าวมานี้ น่าดูน่าติดตาม เป็นหนังแอนิเมชันที่ควรค่าแก่การดูจริงๆ สุดท้ายนี้ZAX STUDIO ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องของZAX STUDIO ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 